สวัสดีครับ ผมมีความมั่นใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะครับดวงตานะครับที่มีลักษณะสีขาวขุ่นๆแบบนี้นะครับ รู้ไหมมันคืออะไรนะครับ สิ่งที่คุณเห็นมันคือต้อหินนะครับ ซึ่งต้อหินเนี่ยครับก็เกิดจากการเสื่อมของขั้วประสาทตา แล้วก็ทำให้สูญเสียการมองเห็น ซึ่งก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดภาวะตาบอด ซึ่งสาเหตุนะครับอย่างหนึ่งก็คือความดันของลูกตาที่มันสูงขึ้นนั่นเอง ความดันของลูกตาคืออะไรนะครับ ก็คือความดันของของเหลวที่ไหลเวียนอยู่ในลูกตานี่แหละครับ โดยค่าทั่วไปนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบสอง มิลลิเมตรประหลอด ถ้าสมมติว่าวัดความดันของลูกตาแล้วเนี่ยมันสูงกว่า ยี่สิบสอง มิลลิเมตรประหลอด เราก็จะถือว่าความดันลูกตาสูง ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดต้อหินได้นะครับ ทั้งนี้ปัจจัยอย่างอื่นนะครับ ก็อย่างเช่นคนที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี มีประวัติคนในครอบครัวเป็นต้อหิน ตรวจพบความดันลูกตานั่นแหละครับที่สูงกว่า ยี่สิบสอง มิลลิเมตรประหลอด เคยมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับดวงตา การใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ รวมไปถึงสายตาสั้นไป ยาวไป กระจกตาบาง โรคเบาหวาน แล้วก็ไมเกรน การวินิจฉัยโรคต้อหินนะครับ ก็จะมีทั้งการตรวจวัดลานสายตา ตรวจลักษณะของขั้วประสาทตา การตรวจลักษณะมุมตา การตรวจวัดความดันภายในลูกตา รวมถึงการตรวจตาด้วย Slit Lamp Microscopy สำหรับการรักษานะครับก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคอง เพื่อไม่ให้ประสาทตาเนี่ยครับถูกทำลายมากขึ้น แล้วก็เพื่อการคงความมองเห็นเนี่ยครับให้อยู่นานที่สุด การรักษานะครับก็จะขึ้นอยู่กับระยะของโรคนั่นเอง ก็จะมีทั้งการใช้ยาเลเซอร์ แล้วก็ผ่าตัด การผ่าตัดเนี่ยครับก็จะใช้ในกรณีที่รักษาด้วยยาไม่เห็นผล หรือการรักษาด้วยเลเซอร์ไม่เห็นผล แล้วก็ไม่สามารถควบควบคุมความดันลูกตาได้แล้วนะครับ ออย่างเช่นถ้าสมมติว่าใช้ยานะครับก็จะเป็นการลดความดันของลูกตา เพื่อให้ของอความดันของลูกตาเนี่ยครับอยู่ในระดับที่ปกติ ยาที่ใช้รักษาเนี่ยครับส่วนมากก็จะเป็นยาหยอดเนาะก็ถ้าสมมุติว่าเราพบสิ่งแปลกปลอมอะไรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตาเริ่มขาวขุ่นมัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้รีบไปพบจักษุแพทย์นะครับใกล้บ้านนะครับเพื่อจะได้ทำการตรวจวิเคราะห์เนาะหาสาเหตุว่าตอนนี้มันเป็นอะไรใช่ต้อหินหรือเปล่านะครับถ้าปล่อยไว้นานนี่ก็อันตรายเนาะอาจจะทำให้ตาบอดได้นะครับ